มาณ 7 เดือนนะครับ เราสร้างนะครับ PayDeal PayShop PayCash PayBin PayStar PayDream โอเคนะครับ PayTip นะครับ PayFood เราสร้างทั้งหมด8 Pay ทุกคนรู้ไหมครับว่าแต่ละ Pay มันทำงานยังไงบ้าง คงรู้อยู่แล้วประมาณสัก 4-5 Pay ใช่ไหมฮะ Paydeem รู้ยังครับ Paydeem นะครับงั้นผมไล่ไปคร่าวๆนะครับ PayShop นะครับตอนนี้เราก็ได้รับนะครับคือความร่วมมือจาก Lazada นะครับเราที่เดียวอีก มาส่งเสริมในฝั่งของ PayShop ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น นะครับเวลาผมวางผมก็จะมองว่าพอเราวางอะไรไว้แล้วเนี่ยมันต้องทำได้จริงแล้วมันต้องใช้ได้จริง แล้วมันต้องตอบโจทย์จริงๆไม่ใช่เปิด PayShop ไปเอาโลโก้หมดเลย คนจะกินจะใช้ยากมากทำอะไรไม่ได้แบบนั้นก็ไม่ควรทำทำแล้วมันต้องได้จริงและทุกคนต้องได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับ PayDeal นะครับเราก็ไปดิวคูปองต่างๆมา มันก็เป็นตามที่วางแผนไว้นะครับเราก็ไปเอาเอ็กโซโกมาที่เรียกว่าเป็นเจ้าตลาดของเรื่องคูปองส่วนลด แล้วก็นำทัพเข้ามาที่พี่แอร์ได้พูดไปเมื่อวานแล้วนะครับเข้ามาส่งเสริมให้ทุกคน ได้อะไรที่มันดีขึ้นคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ต่อมานะครับ PayCash ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวผมพอเรารันระบบ Lazada เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะไปดิว PayCash ต่างๆให้ทุกร้านค้าในประเทศไทยของเราใช้ได้หมด แล้วก็ มา Paybin นะครับ Paybin นี่นะครับเราก็จ่ายได้มากหลายร้อยบริการนะครับ Paystar นะครับรวมสินค้าดาราแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ Paystar เนี่ยระบบเสถียร 100% ละ เดี๋ยวทัพดาราเพื่อนๆของผมเนี่ยเขาก็จะเข้าของมาขาย เพราะวันนี้ครับทุกคนบอกหมดเลยเพื่อนๆดาราบอกเลยว่า หาขายของยากมากมีแต่ไปจัดบูธตามงานต่างๆแย่งกันกินแย่งกันใช้อุตลุดเลย แต่ตอนนี้ครับ ก็ทำมาเพื่อพวกเขา ให้เขาเอาของทุกอย่างมาขายในนี้และเพื่อพวกเขายังไม่พอ จุดหมายของผมมีสิ่งเดียวคือเพื่อพวกเรา วันนี้ ทุกๆคนสามารถ ไปเป็นหุ้นส่วนกับดาราได้ไปเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจของดาราได้เพียงแค่คุณ ใช้ PayAll ทุกคนสามารถเอาของดาราไปขายได้ขายเสร็จแล้วเราก็ได้กำไรเราก็ได้เปอร์เซ็นต์กลับมา เหมือนเราเป็นเจ้าของเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องไปเหนื่อยลงทุนนะครับ เรามีต่อมานะครับก็จะเปิด Paydeem นะครับ Paydeem นะครับเราก็เป็นที่เดียวเลย only here ที่เดียวที่เราได้รับลิขสิทธิ์นะครับจากอาจารย์ลักษณ์นะครับฟันธงนะครับก็เอา ความรู้ของท่านทั้งหมดนะครับสถิติทั้งหมดมาลงอยู่ใน PayAll มากกว่าใน SMS ที่ท่านเคยทำมากกว่าระบบโทรศัพท์ที่ท่านเคยทำอันนี้มีทั้งภาพเคลื่อนไหวมีทั้งเสียงมีทั้งข้อมูลสถิติต่างๆเพียงคุณใส่เวลา นะครับเดือนปีนะครับเวลาตกฟากมาเลยดวงทำนายเลย บางคนเกิดความไม่มั่นใจ เอ๊ะจะไปติดลูกค้าจะเดินไปคุยเรื่อง PayAll แต่งตัวสีอะไรดีใส่เลยวันเดือนปีเกิดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเดินไปเลยครับด้วยความมั่นใจ เสร็จแล้ว สมาชิกเรา คนที่เราไปบอกต่อเขาชอบดูดวง นะครับโหลดมาปุ๊บกดใส่ดูดวงปุ๊บจ่ายเงินค่าบริการเราได้อีกเห็นไหมฮะ ผมมองว่า ทำอะไรก็ได้ทุกคนต้องได้ นั่นคือแนวคิดของเรานะครับ ต่อมา PayTrip ครับ PayTrip ตอนนี้ระบบก็เสร็จเรียบร้อยแต่รอกำหนดการที่จะเปิด เราเป็นที่เดียวเหมือนกัน ที่เรารวมนะครับ สายการบินจากทั่วโลก โรงแรมจากทั่วโลกไว้ในเราที่เดียว PayTrip นั้นนะครับผมก็ไปดีลกับทางกาลิเลโอนะครับอามาริอุต่างๆที่เป็นระบบที่เกี่ยวกับ system ในเรื่องของการจำหน่ายตั๋วเราต้องบอกเลยว่าเราที่เดียวอีก ที่ได้รับส่วนลดถูกกว่าสายการบินขายเอง นะครับ เพราะว่า เราก็เอา connection ที่ผมเคยไปดูแลเขาเคยไปเล่นคอนเสิร์ตให้เขาฟังเคยไป งานต่างๆที่เขาจ้างฟิล์มไปผมขอเบอร์เขามาผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ดูแลเรื่องสายการบินทั้งหมดอยู่ นะครับเขาเป็นคน เป็นอินเดียนะครับ เป็นแขกท่านหนึ่งผมก็ไปคุยกับเขาแล้วก็บอกแนวคิดเขาไป เขาก็เลยยินดีมาร่วมกับเรา แล้วก็ดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเขาก็บอกเลยว่าผมทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไป ต้องใส่ชุดเกราะก่อนนะครับเพราะว่า มันถูกกว่าสายการบิน อาจจะโดนยิงได้นะ เหตุผลที่เราถูกกว่าสายการบินเพราะว่านะครับเรามีทุนที่เยอะกว่าเราก็ไปซื้อตั๋วเป็นรายปีมาเยอะๆนะครับอันนี้เป็นข้อมูลให้ทุกคนไปบอกได้บางคนเจอคำถามทำไมถูกกว่าสายการบิน เรามีทุนที่ซื้อเยอะกว่าแล้วเราซื้อมาหมดแล้วเราซื้อที่นั่งล็อกไว้ก่อนเป็นปีๆแล้วเอามาจำหน่ายให้กับสมาชิก PayAll แล้วสมาชิก PayAll ไม่ได้ทำงานยากเพราะว่าสิ่งนี้ผมมองแล้วว่าพี่ต้นบอกผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดมากดๆเนี่ย สถานที่ไปเวลาไปไหนถึงไหนมันยาก พี่ต้นก็บอกว่าไปคิดมาหน่อย ให้มันง่าย ก็เลยไปคิดมาเลยไปคุยกับทางตัวแทน ว่า PayTrip เนี่ยทำไงให้ง่าย สมาชิก PayAll ผม VIP จะมานั่งกดงงๆไม่เอา บางท่านโทรศัพท์เล็กต้องใช้แว่นขยายอาจารย์แม่ต้องใช้แว่นขยายขยายขยายมอง โอ้โหกว่าจะหาได้ กว่าจะหาได้กว่าจะได้ว่ามันยากเหลือเกิน มันยากเหลือเกิน ผมก็ไปคิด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 ทำยังไงดีก็ไปคุยกับเขาไปคิดคิดคิดเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่เคยทำให้ใครมาก่อน แต่ถ้า PayAll ผมจะเอาพนักงานผมทั้งหมด แล้วเปิดเบอร์ที่เกี่ยวกับ Paytrip แล้วรอรับสมาชิก PayAll เท่านั้น โอ้ บอกขนาดนี้เลยเหรอ บอกเออดีดี บอกอย่างนี้ดี พวกเราทุกคนเวลาจะไปไหนทั่วโลกโทรเลยครับพอดีพี่อยากจะไป กรุงเทพนะฮะ แล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับ แป๊บหนึ่งเขาก็จัดการให้ แล้วก็เราก็กดจากมือถือเราเนี่ยพี่ต้นนี่เก่งมากนะทำความฝันเป็นจริงหมด กดจากมือถือเรา หัก point เรา โอนไปเลย แป๊บหนึ่งได้ตั๋วเครื่องบินมา แล้วก็บินเที่ยวทั่วโลกนะครับ แบบเดียวกับโรงแรม สะดวกสบายมาก สะดวกสบายมากนะครับ มีเหมือนคนรับใช้ให้กับทุกๆคนเห็นไหมฮะ เราดูแลดี <laughs> นะฮะ ก็ต่อมานะครับ Payfood Payfood ที่มาขยายหน่อยว่ามันคืออะไร Payfood ก็คือแหล่งศูนย์รวมร้านอาหารต่างๆ ที่เขาอยากทำเป็น Delivery นะครับ แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เราก็ไปได้รับนะครับผมความ เรียกว่าความช่วยเหลือความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ จากทางเยอรมนีนะครับ ว่าเราจะเอาวิลล่านะครับเข้ามาและเขาก็จะเอา item ทั้งหมดเป็นแสนแสนสินค้าที่เข้ามาอยู่ที่เรา ก็อยู่ในฝั่ง Payfood นะครับ Payfood นี้นะครับก็จะเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเขาก็จะมาดูแลนะครับเรื่องของอาหารในการจัดส่ง Delivery ด้วย แล้วก็ในส่วนของ Market เนี่ยมันก็จะแยกหมวดออกไป เวลาเราอยากจะสั่งอะไรก็ตาม เราสั่งได้หมดเลย ทุกอย่างที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือว่าข้าวของเครื่องใช้มีหมด เยอะแยะมากมาย สั่งเช้าถึงเย็น สั่งเย็นพรุ่งนี้ถึง สะดวกสบายมาก แล้วต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในฝั่งของตรงนี้ครับว่า system ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำงานยังไง แล้วเราจะสะดวกสบายมากขนาดไหนนะครับ หมดยังฮะ Pay Star Pay Cat อ่ะนะครับ ครบเรียบร้อย ข้ามมาตรงนี้ดีกว่า ในฝั่งของ Product นะครับ พวกนี้ทุกคนรับทราบหมดแล้วนะครับ ผมขยายความให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ มาในฝั่งของ Product นะครับ แล้วก็มาในฝั่งของ Connectivity นะครับผมก็คือการเชื่อมโยงต่างๆ ที่เราจะระบบเราจะเดินไป อันนี้คือ 1 ปีนะครับ อันนี้คือข้ามสู่ปีที่ 2 นะครับ ทุกคนก็จะรู้ว่า ฉันกำลังเดินไปตามนี้นี่เองนะครับ วันนี้เราผูกกับ Lazada เรียบร้อยนะครับ Esogo เรียบร้อย โยโอโยนะครับ เป็นแอปนะครับที่จำหน่ายคูปองนะครับคล้ายๆกับ Esogo นะครับ ทั่วเอเชีย แล้วก็ดังมากนะครับ ติด1ใน3ของจีนนะครับ โยโย่นะครับฟิล์มก็ไปเซ็นสัญญาเขาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ฟิล์มเซ็นสัญญาเป็นหนึ่งประมาณ1ปีแล้วนะครับ แต่ว่าผมกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ที่กำลังจะบอกทุกๆคน ผมกำลัง ตอนนี้เนี่ยโยโย่นะครับเอาสินค้าบุกกับเราเนี่ยก็เป็นพวกคูปองทั่วเอเชียเลยไปดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่นนะครับก็ถูกกว่าที่อื่นไปเวียดนามไปมาเลสิงคโปร์ไต้หวันจีนฮ่องกงถูกกว่าหมดเลยเขามีส่วนลดทุกอย่างโรงแรมสปาคล้ายๆเอโซโกเอโซโกนี่ในไทยแต่นี้นี่คือทั่วเอเชีย แต่ผมยังไม่เปิดตัวนี้เพราะว่าผมรอตัวนี้อยู่ครับ แต่ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ เหตุผลที่ทำไมผมต้องรอตัวนี้เพราะว่าเวลาเราทำอะไร ผมมีประสบการณ์จาก Paycash ละ เวลาเราทำอะไรเราต้องมีผู้ที่ support และรองรับเรา ถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวนี้มาแล้วคนจีนเอาเงินเข้ามาไม่ได้เพราะว่าไม่มีแบงก์ในไทยมันก็ยากใช่ไหมฮะ มันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ได้เวลาเรามีความสามารถพูดภาษาจีนได้แล้วเราจะไปชวนคนจีน ให้เข้ามาทำ PayAll หรือเราจะเปิดศูนย์ที่ PayAll ที่จีนมันก็ยากเพราะว่าเรายังไม่มีคนมา support ที่เกี่ยวกับเป็นแบงค์ที่เกี่ยวกับเป็นช่องทางต่างๆนะครับก็เลยเอาตัวเนี้ย มาโยงรวบทั้งหมดของอันนี้ แล้วก็รวบทั้งหมด อยากรู้ไหมครับว่าคืออะไร เถาเป่าคืออะไรครับ ถ้าอยากรู้ต้องมีเสียงตบมือหน่อยครับเนี่ย <laughs> เถาเป่าก็คือแอปช้อปปิ้งที่มันโยงแบบเดียวกับอันนี้ เห็นไหมฮะแต่อันนี้ในไทย แต่เราจะไป global เราก็เลยต้องวางแผนของเราให้มันเชื่อมโยงกันแบบนี้นะครับทุกอย่างมัน support กันหมด เห็นไหมฮะ ในฝั่งของ Connect ต่างๆที่มันเชื่อมโยงกัน มันทำให้เราก้าวไปไกลสู่ global ได้ยิ่งขึ้น อันนี้คือแค่แผนนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะครับ จะมีในส่วนของ Product ที่เรียกว่า ที่เรียกว่า Pay Power นะครับ Pay Power นี้นะครับ มันก็จะมา support กับองค์รวมตรงนี้ของฟิล์มทั้งหมด ต้องขอบคุณพี่ต้นเช่นกันเพราะว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาระบบทุกอย่างมาเซตให้มันลงตัวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมแล้วแต่ผมจะบอกว่าพอสู่ช่วง1ปีไปถึง2ปีนี่นะครับ ตรง V Power นะครับมันจะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังให้กับพวกเรามากๆตรงที่ว่า วันนี้นะครับ1ปีข้ามไปถึง2ปีเนี่ยเราตั้งไว้ว่าเราจะมีสมาชิก1ล้านสมาชิก เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเริ่มทำงานโดยการที่เอาระบบทั้งหมด ไปขายโฆษณาและเอามารวมอยู่ใน Pay Power วันนี้ในฝั่งของวิดีโอ โฆษณาต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยของเรา ลูกค้าเวลาซื้องบซื้อโฆษณาทางทีวี จะจ่ายตังค์มา สมมติจ่ายตังค์มา1ล้านบาท ผมก็จะเอา1ล้านบาทนั้นนะมา manage ให้กับทุกๆคน โดยการง่ายๆครับ เราจะเอาโฆษณาของเขามาอยู่ในแอปพลิเคชัน PayAll พอทุกคนกดเข้าไปดูแอปพลิเคชัน PayAll ทุกๆคนก็จะได้เงินทุกๆครั้งหลังจากการดูด้วยนะครับ เพราะแบบนี้กลุ่มลูกค้าและกลุ่มผู้ประกอบการเขาต้องการอยู่แล้วว่าอะไร ทำยังไงถึงจะเข้าถึงและตรงจุดกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ตรงแน่นอนอยู่ในมือเลยนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ได้เงินนะครับ message ต่างๆนะครับ ระบบพูดคุยกันนะครับ ระบบกรุ๊ปรวม วันนี้ PayAll นะครับ ก็จะมีห้องรวมต่างๆ มีวิดีโอต่างๆนะครับ ที่ใครที่ลองได้เข้าไปดู PayPower แล้วบ้างครับ เดี๋ยวลองโหลดได้นะครับ คือในเราเปิดโหลดละ เราก็กำลังเซตระบบแล้วก็กำลังเรียงหลังบ้านอยู่นะครับ คือลองเข้าไปดูครับ แล้วก็จะมีนะครับ search ต่างๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะทำให้เป็นองค์รวมแบบนี้ คือทุกๆอย่างเพื่อเอื้ออำนวยสิ่งเหล่านี้นะครับ เวลาได้โฆษณาได้อะไรมา เราเอามาลงทุกๆคนก็จะดูโฆษณาแล้วได้เงิน เวลาไปบอกต่อให้ใครดูเขาดูแล้วเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งต่างๆที่กลับคืนมานะครับ ข้ามมานะครับ ในฝั่งของ นะครับ support ต่างๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของภาษานะครับ ที่รองรับนะครับ ทั่วโลกนะฮะที่จะมากขึ้น ทั้งไทย ทั้งอังกฤษ ทั้งจีน ทั้งญี่ปุ่นนะครับ ที่จะเข้ามาให้คนใช้แอปพลิเคชัน PayAll ได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้เนี่ยเวลาต่างชาติเข้ามาก็จะเจอแค่ภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะทำให้มันครบมากยิ่งขึ้นนะครับ vision ของผมต่างๆนะครับ วิสัยทัศน์ต่างๆของผมเนี่ยนะครับ สิ่งเดียวเลยนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนั้น ก็เพื่ออยากให้ทุกๆคนนะครับสำเร็จ เพื่ออยากให้แอปพลิเคชันของเราทุกๆอย่างนะครับ มันเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคนไทยเราจริงๆนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นคือ result นะครับ ก็คือผลลัพธ์นั่นเอง ที่ทุกคนต้องได้รับมันหลังจากทั้งหมดนี้ที่ทุกคนใช้นะครับ ในส่วนของ PR Marketing นะครับ ก็ผมก็จะบุกตลาดในเรื่องของ mobile นะครับ ในเรื่องของเวลาเรากดดูไม่ว่าจะเป็นเข้า App Store นะครับ หรือว่า Google Play ต่างๆ มันก็จะมีโฆษณาของเราเนี่ยขึ้นมาโชว์ว่าให้โหลด PayAll ให้โหลด PayAll ให้โหลด PayAll ให้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ ในฝั่งของโซเชียลนะครับ การลงนะครับให้ดารานะครับให้ศิลปินลงโปรโมท PayAll ให้มากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ทุกคนทำงานง่ายยิ่งขึ้น นี่คือความคิดของฟิล์มว่าทุกคนต้องทำงานให้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าไป search อะไรแล้วนะครับ ไปเจออะไรก็ไม่รู้ หรือว่าพอ search หาข้อมูลว่า PayAll คืออะไร ไปเจอ PayAll อะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าไป search หาว่า PayAll ไปเจอข้อมูลที่ผิดๆ อันนี้ไม่เอา เราก็จะมาเน้นเรื่องตรงนี้นะครับ ต่อมาโปสเตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะมาลิงก์กับองค์รวมทั้งหมดเลยนะครับยิ่ง Pay Food เนี่ยครับก็จะมาลิงก์กับตัวโปสเตอร์โปสเตอร์ที่ก็จะแปะนะครับตามรถไฟฟ้า รถเมล์ เราจะทำเป็นรูปนะครับแล้วก็มี QR code ที่อยู่ในรูปนี่เราก็เป็นนวัตกรรมเดียวเลย เอา QR code เนี่ยไปฝังอยู่ในรูปนะครับโดยที่แบบว่าไม่ได้เป็นตัวดำๆด่างๆเป็นรูปปกติเอามือถือเราที่ฝังที่หน้าจอที่ไปสแกนอย่างว่าผมอยากได้ เก้าอี้สักตัวหนึ่งผมเดินไปผ่านรถไฟใต้ดินผมเจอเก้าอี้ตัวหนึ่ง ที่เป็นของ PayAll ก็หยิบมือถือเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไป เช้าก็มาส่ง นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับเราจะแปะโปสเตอร์นะครับที่ฝัง QR code เนี่ยนะครับไว้ทั่วประเทศของเรานะครับ มี magazine นะครับมี news นะครับแล้วก็มีในฝั่งของทีวีนะครับที่จะมา support ทุกๆคน ให้ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น นี่แหละครับคือ plan ทั้งหมด3ปีที่ผมเอามาบอกกับทุกๆคนครับ เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมครับ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเราวางแผนกันผมก็จะวางไว้